อาหมูอยู่ในวงการถ้าถ้าพูดเรื่องแบบในวงการแสดง
ครับ
ทั้งหนังทั้งละครทั้งทีวีต่างๆมากี่ปีแล้ว
สามสิบสามสิบสามสิบกว่าปีสามสิบปีอะ
ไม่เคยหายไปไหนเราเห็นตลอดเลย
ไม่หายก็ไปแจ้งความก็เจอ
เคยเคย
คือไม่คืออยู่คือหมายความว่าผมเด็กเล็กๆอะ ลุงลุงขอถ่ายพี่พี่บอกลุงกับลุงถ่ายคือรู้จักเราหมดโอกาสที่มันได้เล่นละครเยอะแล้วผม ผมมาจากละครเวทีอะผมเล่นได้ได้เล่นได้ทั้งตลกทั้ง comedy ทั้ง ร้ายแบบเลวสุดๆอะไรเงี้ย
อืม
มีบางเรื่องแบบว่าจากเขาให้แบบตบเมียผมบอกต่อยเลยได้ไหม ไม่ไม่คือมันตบมาหลายตอนแล้วไงตอนหนึ่งตอนสองมันก็คือมันเป็นคนที่แบบ บอกเฮ้ยอันเนี้ยมันมันเรื่องตอนเนี้ยมันพีคแล้ว ตอนตบมันก็เหมือนเดิมต่อยเลยไหมผู้กำกับเขาบอกว่าพี่ตบมันแรงพี่ไม่กลัวคนเกลียดแต่บอกเฮ้ย เล่นเป็นตัวอย่างนี้ตัวเลวมันก็ต้องเลวให้สุดเพราะเราจะไปเพราะเราเป็นนักแสดงถ้าคุณไปเล่นละครแล้วโมคิด มันไม่ตัวละครแล้วมันเป็นตัวเราไอ้นั่นปล่อยให้สังคมเขาตัดสินดีกว่าผมว่าเป็นเพราะตรงนั้นเนี่ยที่ผมทำตรงนั้นน่ะ ผมเลยได้โอกาสจากผู้กำกับเยอะเพราะคือผมเล่นผมไม่ห่วงตรงนั้นน่ะ
อืมและอย่างเราเราก็เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจบทไงเราเห็นว่าแบบเฮ้ยตัวนี้มัน
ใช่ครับ
มันควรจะไปถึงไหน
เหตุและผลมันต้องมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะแรงขับเคลื่อนแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เฉลียงอะมันยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วมันมันยังมีความเท่อยู่ก็คือมันไม่ได้เป็นเพลงรักธรรมดาหรือเพลงพูดดอกไม้อะไรอะไรชื่นชมโลกกันทั่วไปแต่ว่ามันเป็นเพลงที่แบบอันคิดว่ามันมีข้อคิดอยู่เยอะมาก
คิดทีหลังมากกว่า จริงๆ
จริงเหรอ
จริงๆมันเกิดจากความสนุกของพวกเราก่อน
อ๋อเหรอ
เออสนุกสนุกที่จะทำแล้วสื่อสารบางทีขมวดไว้นิดเดียวก็มีแล้วก็ไปตีความอย่างกล้วยไข่อย่างเงี้ย
อืม อืม
เดิมก็มันเพลงกล่อมลูกตามต่างจังหวัด
อืม
จริงเหรอพี่ ไอ้เกิดสงครามพันครั้งเนี่ยเหรอ
เกิดสงครามนั้นมาทีหลังไง
อ๋อเหรอ
อันนี้มาใส่เพื่อเฮ้ยให้งงเล่นเขาบอกว่ามีสูตรเพลงพ็อปอยู่นะเอาไปทำได้นะ
อืม
คือให้คลุมเครือเอาไว้
อืม
ความหมายของเพลงให้คลุมเครือให้นักวิจารณ์ออกมาตีความกันสนุกสนานแล้วมันจะดังเราเป็นวงแรกที่ทำอย่างนั้น แล้วก็ไม่ดัง
<laughs> ไม่จริงนะมันดัง
ซึ่ง ซึ่งสวนทางกับที่ที่เขาว่ากันไว้มากเลย
หนูรู้สึกว่าเป็นเพลงอินดี้สมัยนั้นน่ะ
อ่าใช่
อ่ะถูกต้อง
ใช่ไหมคะมันเป็น
ใช่ใช่
ถูกต้องมันเป็นเพลงอินดี้
เป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
อืม
จะเป็นอินดี้ independent นะอารมณ์นั้นนะเอาออกออกแนวนั้นเลยนะครับแต่ดนตรีนะบอกได้เลยว่าเป็นดนตรีที่เก่ามากประมาณอเมริกันยุคห้าสิบปีที่แล้วมันเป็น
อ่า
อืม
อืม
สวิงแจ๊สซึ่งเมืองไทยพอบอกสวิงจังหวะอะไรอะเรารู้จักแต่จึงตุ้งตุ้งจึงจึงจึงตุ้งตุ้งจึงไอ้นี่มันแชบแชบแชบ
อืม
แต่นี่แหละฮะอันอยากจะบอกว่าถ้าบังเอิญว่าคุณไม่เคยฟังหรือแม้แต่น้องๆพี่อยากจะบอกว่าแบบไปลองหามาฟัง
ใช่
ใช่
มันเป็นความ โคตรเท่อะ
โคตรเท่โคตรคลาสสิกโคตรอมตะ
ทุกวันนี้พูดได้ว่าเราอยู่ตัวคนเดียว
พูดอย่างนั้นดีกว่าค่ะเพราะว่าวัยนี้ให้มาพูดถึงเรื่องแฟนบอกตรงๆว่ารู้สึกล้าและรู้สึกเชยแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นเพราะเดี๋ยวจะหาว่าวันนั้นคุณบอกคุณปฏิเสธเสียงแข็งแต่คือวันนี้พอมาพูดเรื่องว่าเราอยากจะมีคนนั้นคนนี้หรือใครดูแลปุ๊บเราจะมีความรู้สึกว่ามันเชยและอาจจะมองดูว่าอายุขนาดนี้ไม่ควรพูดถึงเรื่องนั้นแบบแบบนั้นแล้ว
เอาจริง เรามีคนเข้ามาไหม
มีตลอดช่วงที่เปิด
ไม่ใช่ชอบคำนี้มีตลอด
เออมีตลอดช่วงที่เปิดร้านอาหารเส้นใหญ่ช่วงที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมีตั้งแต่พ่อค้าวานิชยันรัฐมนตรี
ชอบคำว่าพ่อค้าวานิชจังเลย
เออมันเป็นคำโบราณมาก
พ่อค้าวานิช
ฉันชอบ
พ่อค้าวานิช
ก็มีจ้ะก็มีแต่เพียงแต่ว่าในช่วงโมเมนต์นั้นนะเราพยายามจะแยกตัวเองว่าเฮ้ยเรากำลังเป็นบทบาทเราเป็นเจ้าของร้าน
อืม
ถ้าเกิดสมมติเราเล่นกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะจบมันจะจบเลยเราก็แบบ welcome ทุกคนทุกคนก็จะเข้ามารัฐมนตรีตำรวจทหารไปเรา
เหมือนเป็นเราเป็นฝ่ายดูแลลูกค้าต้อนรับลูกค้า
เออประมาณอารมณ์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้โฟกัสใครบางทีเหนื่อยๆก็หน้าบึ้งหน้างอก็มีมีมีคนมาฟ้องแม่ก็มี
ค่ะ
ลูกสาวไม่เคยยิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากให้มองว่าเราเปิดร้านเพราะว่าเราอยากจะหาผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาไม่มีใครเข้าตาเข้าใจเลยเหรอ
ก็มีตัวบางทีก็มีมีแล้วแบบดูแลเราไม่ได้บ้างมีแล้วมีคู่แล้วบ้าง
อืม
มีคือมันไม่สบจังหวะมันไม่สบกันสักทีนึงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็พูดเลยเลยว่าโสดแต่โสดของเราเราสุข แต่เอาจริงนะเรารู้ตัวมาว่าเราร้องเพลงได้แบบดีว่ะ
ก็เป็นนักร้องนำของวงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดมาตลอดภาพของเราในในตอนเด็กๆมามันจะเป็นวงมาตลอด
อืม อืม
ก็คือจะไม่ใช่นักร้องเดี่ยว
จนในที่สุดก็มีโอกาสได้มาทำเป็นอัลบั้มของตัวเองออกมา
ใช่ครับแล้วก็ระหว่างที่ประกวดเนี่ยทาง Stone Entertainment ก็มีพี่พี่ๆผู้ใหญ่หลายท่านเขาเห็นแล้วก็บอกว่าเอ้ยมาลองลองทำอัลบั้มทำเพลงได้ป่ะพอได้ครับก็เลยลองทำพอทำมาเสร็จปั๊บ demo อะไรพวกนี้มันก็จะมีครบอยู่ประมาณสิบเพลงอยู่แต่ว่าเพิ่งทำเสร็จไปแค่สามเพลงแรก
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็ทัวร์แหลกมันไม่ค่อยมีเวลาเข้าห้องอัดนะครับก็เลยปล่อยมาแค่สามเพลงก่อนเท่านั้นเลยแล้วก็ผมก็ไป
หนึ่งในนั้นคือรักเธอด้วย
รักเธอใช่ครับตามรักเธอเลยง่วงชื่อเพลงตามเพลงรักเธอแล้วก็เพลงง่วง <laughs> แล้วก็กะว่าทั้งชีวิตมีแค่นี้แหละก็คือว่าไปแล้วพอทำงานเสร็จปั๊บรูปเริ่มยังไม่ได้ถ่ายเลยครับแบบยังไม่ได้มี
คือพูดง่ายก็คือปล่อยเพลงแล้วก็กลับไปทำงานใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ปล่อยไปเลย ใช้ชีวิตในรถตู้เดิน
โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าเพลงมันดังมาก
ไม่รู้ไม่รู้เลยครับ
แล้วใครเป็นแล้วใครเป็นคนโทรมาบอกว่าดัง
สามเดือนผ่านไปทางสโตนนะครับพี่พี่หมูให้ให้ให้คนโทรมาบอกว่าเฮ้ยเพลงมันดังว่ะ <laughs> กลับมาทำให้จบด่วน
หมายความว่ากลับมาทำให้ครบอัลบั้ม
กลับกลับมาทำอัลบั้มนี้ให้จบด่วนเพราะเพลงมันดังดังแล้วแล้วก็เริ่มกำลังไต่ชาร์ตกำลังไต่ชาร์ตก็บอกเอ้ยถามจริงพี่แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มเริ่มติดตามฟังวิทยุในเวลาขับรถก็ฟังดูว่าเขารายงานชาร์ตอะไรก็สิบขึ้นไปเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สิบมันใช้เวลานานมากเลยครับประมาณ สามสี่ เดือนกว่ามันจะขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งนะ
โอ้โห
ใช่มันมันนานพอสมควรนะ
ที่ต้มยำอมรินทร์